ส่องความสวยเป๊ะ ลูกสาวคนโตของทูน หิรัญทรัพย์ เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังเบบสุดๆในสมัยรุ่นพ่อรุ่นเม่เลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับทูน หิรัญทรัพย์ อดีตพระเอกชื่อดังที่ฝากละครไว้ให้ได้รับชมผ่านจอมาหลายเรื่อง ซึ่งปัจจุบันถึงเม้ว่าจะมีอายุเพิ่มมากขึ้นแล้ว แต่เรื่องความหล่อบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ทีมงาน สิบแปด Daily จะพาไปส่องภาพลูกสาวคนโตของทูน หิรัญทรัพย์ ซึ่งเธอมีชื่อว่าน้ำฝน ซึ่งมีข่าวดีเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ